สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ Epson รุ่น EB96W นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector EB96W นะครับ ความสว่าง 2,700 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1280 คูณ 800 หรือว่า WXGA นะครับตัวนี้ความละเอียดสูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ WXGA นะครับเหนือกว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเป็น XGA จะ 1024 คูณ 768 เองนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ Resolution นะครับ หรือว่าความละเอียดนะครับ 1280 คูณ 800 หรือว่า WXGA นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้หลอดภาพนะครับสามารถใช้ได้ถึง 6,000 ชั่วโมงนะครับในโหมด Eco นะครับ โดยโหมดปกติก็จะใช้ได้ประมาณ 4,000 ชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ไปแค่ 200 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ คุณผู้ชมก็คิดดูเอานะครับ ใช้ได้ 4,000 ถึง 6,000 ชั่วโมง แต่ใช้ไปแค่ 200 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือเยอะแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Epson Projector EB96W นะครับ 2,700 ลูเมนตัวนี้นะครับ Sisaket Channel กำลังจะทดสอบกำลังจะรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ Epson EB96W ความสว่าง 2,700 ลูเมน Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1280 คูณ 800 WXGA เทคโนโลยี 3 LCD ให้ภาพคมชัดแจ่มสว่างนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ มาดูช่องต่อต่างๆ ทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟสว่างแฟลชให้ดูเลยนะครับ ในส่วนของช่องต่อต่างๆ ของด้านหลังก็มาแบบครบครันเลยนะครับ มีช่องต่อ HDMI ครับแน่นอนครับให้ความคมชัดสูงสุดนะครับณตอนนี้นะครับ ผมก็ใช้ HDMI ต่ออยู่นะครับ แล้วก็มีสัญญาณ AV นะครับ เหลืองแดงขาวนะครับ สัญญาณวิดีโอสัญญาณเสียงนะครับนี่สัญญาณเสียงเข้าวิดีโอเข้านะครับ audio นะครับสองอันนี้ซ้ายขวาแล้วก็สัญญาณภาพนะครับ แล้วก็มาถึงสัญญาณ S วิดีโอนะครับ มีช่องต่อ VGA ถึง 2 ช่องนะครับ ช่องต่อคอมพิวเตอร์ VGA 2 ช่องเลยนะครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ 1 กับคอมพิวเตอร์ 2 นะครับ แน่นอนนะครับ สามารถ Input สัญญาณต่างๆ จากโน้ตบุ๊กได้ 2 ช่องเลยนะครับ แล้วค่อยสลับโหมดเอานะครับคุณผู้ชมครับ มีสัญญาณ Audio In 2 ช่องเช่นกันนะครับ นี่ Audio In อันนี้ Audio Out นะครับ ในกรณีที่เครื่องเล่นต่อสัญญาณ HDMI มานะครับ แล้วก็ต้องการจะนำเสียงจากโปรเจคเตอร์ไปเข้าแอมป์ขยายก็ตรงนี้ได้เลย แล้วมีช่องเสียบไมค์ให้ด้วยนะครับ โอ้โห ครบครันเลย มี USB ถึง 2 ช่องนะครับ USB Type A กับ USB Type B นะครับ เสียบงานไฟล์เล็กๆ อย่างเช่น PowerPoint นำเสนองานได้เลย และช่องต่อสายแลนนะครับสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตนะครับคุณผู้ชมครับสายแลนเสียบจ้ำเข้าไปได้เลยนะครับ และตรงนี้ ผมก็เห็นมีสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไง ผมก็เอาเป็นว่าผมไม่ยุ่งก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ต่อในโหมดธรรมดาไม่มี Wi-Fi นะครับ แต่มีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ถ้าท่านใดใช้เป็นก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เอาละครับ มาดูทางด้านหน้านะครับ สภาพเครื่องนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector EB96W นะครับ ความสว่าง 2,700 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของความละเอียดนั้นนะครับ 1280 ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ WXGA ทีเดียวนะครับ เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดเครื่องทดสอบให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ ผมทดสอบกับจอ 100 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับจอ 100 นิ้วนะครับ ที่กำลังเปิดเครื่องอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB96W นะครับคุณผู้ชมครับ เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู แสงนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เปิดเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูแสงที่ ปล่อยออกมานะครับลำแสงที่ปล่อยออกมาของเจ้า Epson Projector นะครับนี่คือ Epson EB96W นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Epson EB96W ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของความละเอียดเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันเลยนะครับ Resolution หรือว่าความละเอียด 1280x800 หรือว่า WXGA นั้นจะแน่สักแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟล์ภาพยนตร์ชมหนังกันเลยนะครับเอาละครับ ไปทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับ
वज्र श्रेणी,
สุดยอดครับ
शूल श्रेणी,
โอ้โห คุณผู้ชมครับดูภาพครับ
वायु द्वारम समर्पणम।
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่สมกับ WXGA นะครับคุณผู้ชมครับ 1280 คูณ 800 ครับหรือว่า WXGA ครับนี่คือผลงานของเจ้า Epson EB96W ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ ดูลำแสงที่พุ่งออกมานะครับคุณผู้ชมครับ ถึงแม้จะ 2,700 ลูเมนครับแต่ไปดูภาพครับ
विशिष्ट सेना समूहम महाराज चरण वंदनम।
उपविशः।
เปิดไฟไปด้วยนะครับ1หลอดครับฉายกลางวันด้วยครับดูครับแสง ลำไรเข้ามาแต่คุณผู้ชมดูภาพครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Epson EB96W นะครับ 2,700 ลูเมนครับคุณผู้ชมไปดูภาพสดๆกันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่คือผลงานของเจ้า Epson นะครับ
Bijjal Shiv की संतान, जिसे भल्लाल देव के नाम से जाना जाता है,
EB96W ครับดูครับคุณผู้ ชมครับดูภาพครับ
मैं अखंड माहिष्मती साम्राज्य का राजाधिराज इस राज्य के कल्याण का महान उत्तरदायित्व विधि पूर्वक निर्वहन करूंगा।
โอ้โหไปดูภาพกันครับสุดยอดจริงๆครับ
उस परमेश्वर को साक्षी मानकर मैं शपथ लेता हूं।
สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห มาดูลำแสงครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของ Epson Projector นะครับ Epson EB96W นะครับ 2,700 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับโอ้โหเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ 2,700 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1280 คูณ 800 หรือว่า WXGA ครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ท่านใดซื้อไปฉายกลางแปลงให้ลูกหลานดูนี่ไม่ผิดหวังเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะครับสภาพสวยแจ่มสว่างจริงๆครับโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับดูครับดูภาพครับ
Amarendra Baahubali यानी मैं।
โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับ ท่านใดซื้อไปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับให้ดูทุกมุมเลยครับ สุดยอดจริงๆ
Amarendra Baahubali यानी मैं,
ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหคุณผู้
Mahishmati की असंख्य प्रजा और उनके धन, मान और प्राण का रक्षक और महाराज भल्लाल देव की सर्व सेवा का अध्यक्ष।
ชมครับ สุดยอดครับคุณ ผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงกันหน่อยนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปที่เมนูผมจะให้ดูชั่วโมงนะครับว่าเหลือเท่าไหร่นะครับดูข้อมูลนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 นะครับคุณผู้ชมครับ6,000 นี้ในโหมด Eco นะครับนี่ครับ Eco ยังไม่ได้ใช้เลยใช้ไปแค่207 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปนับไปคูณดูนะครับใช้ได้ 6,000 ชั่วโมงมันจะเหลือเยอะขนาดไหนครับนี่เครื่องยังใช้ไปไม่นานเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห นี่คือผลงานของเจ้า Epson EB96W นะครับคุณผู้ชมครับ 2,700 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับแต่คุณผู้ชมดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson Projector Epson EB96W ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 7,000 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ